สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่านะครับผมการเปิดใช้งานพอร์ต USB ของเครื่อง EPSON TM-T82X นะครับขั้นตอนแรกนะครับผม ให้เรากดปุ่ม feed ค้างไว้นะครับแล้วกดเปิดเครื่อง รอเครื่อง self test มาก่อนนะครับ แล้วเราก็ปล่อย โอเคจากนั้นให้เรากดปุ่ม feed ค้างไว้นะครับเพื่อที่จะเข้าเมนูไปตั้งค่านะครับ สังเกตเราจะเห็น เมนูขึ้นมา5เมนูนะครับผม เมนูที่เราจะเข้าไปตั้งค่าคือเมนูที่3ครับไอ้ Customize เนี่ยนะครับผม โดยการวิธีกดปุ่ม feed 3ครั้งครั้งที่4กดค้างไว้นะครับเพื่อเป็นการ enter เข้าเมนูนะครับ1 2 3แล้วก็4นะครับ จากนั้นนะครับผมเราจะเห็นเมนูย่อยอีก6เมนูนะครับเมนูที่เราจะเข้าไปตั้งค่าเปิดพอร์ต USB มันจะอยู่ในหัวข้อที่2นะครับคือ Interface Setting นะครับผม ให้เรากด2ครั้งนะครับครั้งที่3กดค้างไว้1 2 3นะครับ โอเคพอเข้ามานะครับผมรุ่นนี้นะครับผมมันก็จะมีช่อง interface ให้เลือกหลายช่องนะครับผม มีทั้งแบบ Serial USB นะครับอันนี้เราจะใช้แบบ USB นะครับผม USB ก็คืออยู่ที่เมนูที่5นะครับให้เรากด5ครั้งแล้วครั้งที่6กดค้างไว้นะครับ1 2 3 4 5 6ตอนนี้นะครับผม interface USB มันก็จะถูกเปิดใช้งานแล้วครับจะอยู่ที่ USB card นี้นะครับผม ไม่ได้โชว์สถานะให้เรากดค้างไว้นะครับ เพื่อที่จะออกเมนู กดค้างอีกครับ แล้วก็พอถึงหน้านี้นะครับผมหน้าเมนูหลัก กดค้างอีกครั้งหนึ่ง จนไฟดับเป็นสีฟ้าดวงเดียวปกติ เรียบร้อยครับผมสำหรับการเปิดพอร์ต USB เครื่อง EPSON TM-T82X